มาพี่น้อง พอดีกลับมาจากตลาด พ่อเฒ่าซื้อหยังมาไว้ให้บุนี่ครับนี่ เป็นคล้ายๆ ต้มยำกุ้งหรือว่าอิหยังนะ เผ็ดบ่ซั่นนี่ครับ พ่อเฒ่าซื้อมาให้ครับ มันเป็นคือจั่งต้มยำกุ้งใส่เส้นขนมเส้นครับ ผมก็บ่เคยกินคือกัน เขาเอิ้นว่าหยังบ่นี่นะครับ เป็นเส้นขนมเส้นนะ นี่ แล้วก็ถิ่มลงไป ขนมเส้นเก๊กละไป ขนมเส้นไต้หวันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบักนาวครับนี่ มักส้ม เบิ่งบักนาวเขา ปาดมาให้จั่งซี้เลย บีบลงไป ผมเป็นคนกินเผ็ดนะครับผม นี่ อันนี้บักพริกนี่ครับ เพิ่มลงไป หน้าตาก็รสชาติก็บ่ได้แย่ครับ ซิมเบิ่งครับ ขาดหยังวะ ได้อยู่ มาแซ่บๆ กันครับ ขนมเส้นไต้หวัน <laughs> อันนี้จะเป็นหมูยอบ่ เขาจะเพิ่มหมูยอนำ เข้าท่า ก็จะมีหมูยอตอนหนึ่ง แล้วก็หมูตอนหนึ่ง แล้วก็กุ้งตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็เลียดครับ เลียดตอนหนึ่ง ตอนใหญ่เลยล่ะ แซ่บอยู่เลยล่ะ พอได้อยู่ เลียดตอนบักใหญ่นะครับ พุ้นน่ะ คูรูเลย นี่ครับ ก็สิเป็นหมูบดนะครับ มีหมูบดนำ ได้อยู่ ผู้ใดอยู่ไต้หวันก็ไปหาซื้อกินเบิ่งนะครับ เนี่ย เขาเอิ้นว่าอิหยังบุ บ่ฮู้จักชื่อ ขนมจีนไต้หวันละไป